เออถ่ายอยู่ยา ก็อยู่
<laughs> นี่นะครับ ดูแม่ผมนะครับดู ผู้หญิง bad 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 นี่นะครับ น้ำหนักดีนะครับแต่ละตัว แบบนี้นี่ปลอดภัยนะ มีบ้านใหม่มีบ้านใหม่
ไปเปลี่ยนเจ้าของลูก
อืม
ให้คนทั้งขายทั้งคนซื้อรวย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 
อืม แล้วว่า
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปซื้อไก่นะครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนจากวัวมาขายไก่นะครับผม คนนี้ก็จะเป็นผู้ธุรกิจคนใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับพี่เขานะครับผมเข้าใจดีนะครับผมเมื่อวานผมเข้าไปต่อรองราคาเข้าไปคุย กันนะครับผมวันนี้ก็เลยเอารถกระบะมาซื้อไก่นะครับผมไว้ เดี๋ยวพาไปลุยครับผม ไปลุยกันต่ออีกไกลอยู่ครับ บรรยากาศเชียงรายนะครับผมเช้าวันที่5 เมษายนนะครับผมดู มีแต่ หมอกฝุ่นนะครับผมตอนนี้ ยิ่งกว่าหน้าหนาวอีกครับผมอันนี้ผ่านกล้องยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้ตาสดมองเนี่ยโห แทบจะไม่เห็นภูเขาเลยนะครับนี่จริงๆข้างหน้านี่เป็นภูเขานะครับเนี่ย แต่ มันมีหมอกควันเยอะดู โอ้ย สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงฟาร์มพี่เขาแล้วนะครับ มาถึงฟาร์มไก่แล้วโอ้โห สุดยอดแห่งการ ความแห้งแล้งนะครับ พี่เขายังไม่อยู่นะครับยังไม่ได้โทรหาเลยนี่ฟาร์มเขาอยู่ข้างหลัง มันก็มากับแม่นะครับผมนี่เอาเด็กติดรถมาด้วยดู ร้อนมากเดี๋ยวโทรหาพี่เขาก่อน มีคนอยู่ครับ ไม่มีคนอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องโทรหาพี่ก่อน
เออถ่ายอยู่ยาก็อยู่
<laughs> นี่นะครับ ดูแม่ผมนะครับดู ผู้หญิง bad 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 นะครับสูบบุหรี่รอเจ้าของฟาร์มมาดูนะ นี่นะครับ ชีวิตผมนะครับได้อย่างเสียอย่างครับดู มีแม่แม่ก็สูบบุหรี่นี่จะหลบแล้วจะหนีแล้วดู
ยาโอยนุ่ม
เอาละเอาละจะหนี แกล้งแม่เฉยๆนะครับผม ไม่เป็นไรเนาะเขาสูบของเขามา โอ้ยฟาร์มเขาใหญ่จริงๆฟาร์มไก่นะครับ ร้อนมาก บอกตรง สุดยอดบรรยากาศเกือบ40 องศา อันนี้เป็นชุดที่ผมจะเอานะครับพี่เขาจับมัดไว้ นี่ ดูฟาร์มพี่เขาเลี้ยงเยอะมากโอ้โหไก่ ฝั่งนู้นจะเป็นไก่พันธุ์แท้นะผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า มันแพงครับผม เมื่อวานผมคุยกับพี่เขาไว้ งบประมาณของเด็กบ้านนอกอย่างผมยังซื้อพันธุ์นี้ไม่ได้นะครับผมนี่ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์แท้ของ มันชื่อไก่อะไรไม่รู้นี่นะครับแต่ว่ามันแพงมากครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งนี่เขาขายพันกว่าเลยนะครับผมนี่ เจ้าของฟาร์มนะครับไอ้มอสไม่มานะอันนี้เป็นพ่อไอ้มอส <laughs> รอ
ไม่หล่อเว้ย
อะไร นี่นะครับผม ที่นี่ฟาร์มของไอ้มอสนะครับผม ผมว่าเอาลง YouTube ครับผม <laughs> นี่นะครับ ใส่หมวกร้อนนะ ผมจะจับชุดนี้เข้านะครับ
กันช่วยกัน
นี่นะครับ น้ำหนักดีนะครับแต่ละตัว แบบนี้มันปลอดภัยนะ อยู่บ้านใหม่อยู่บ้านใหม่
ไปเปลี่ยนเจ้าของลูก
อืม
ให้คนทั้งขายทั้งคนซื้อรวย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 
อืม เลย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 
แล้วแต่
อยู่ภาคเหนือเด้ออยู่ภาคเหนือเด้อ ไก่กระดูกดำหมดนั่น ไก่กระดูกน้ำเหมาะไม่เหมาะ
เออลืมหนักมันจะได้ประมาณ
กินกินมันอร่อย
จับได้กันดิอีกตัวแล้ว
เออลืม สามตัวกับไอ้นี่ครับผม
นี่ต้องหยัดนะ
เอา เดี๋ยวพอแล้ว เอาเร็วผมจะถึงแล้ว เอาไป ตี ไปไหมไปไหม
โอ้ยเรียบร้อยนะครับยับไก่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ นะครับลูกพี่ใหญ่นางเฝ้าละ นี่นะครับเหลือเยอะนะครับผม ฟาร์มแม่มอดนะครับผมร้อนมากวันนี้ ไม่รู้ได้กี่กระสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11กระสอบกระสอบละ ประมาณ6ตัว11ก็ประมาณ66ตัวนะครับผมเดี๋ยวรอชั่งดูว่าจะได้กี่โลนะครับผม เดี๋ยวรอทำอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับผมตอนนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวรอไอ้มอสมาก่อนนะครับผม ชั่งไก่กัน มันสอนกันเลย อะไร เอาไก่ 7 โล 4
Tidak nguy ut nguy ut.
6.2
น้องมันไม่ใช่หุ้มรถนี่ เนี่ย
7.8 5.4 8 เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินเรียบร้อยหมดแล้วครับ กำลังจะยกขึ้นรถนะครับผมเดินทางกลับไกล โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่นะมาถึงบ้านแล้วครับอาชีพครอบครัวครับผม เอาใส่คอก ไป โอ้ย นี่นะครับ <coughs> มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย อยู่ในรถอีก2ตัวเฮ้ย ติปปังรถมาตะรถโอกาตะรถมีปาร์โต้มาเลย เมื่อกี้แวะขายไปได้ ประมาณ20กว่าโลนะครับผมนี่อันนี้ที่เหลือ ตะกล้องรถตะกล้องรถแต่ประตูรถเนี่ยป้างกะปาร์โต้ หลงโห่หลงโห่ป้าหลงโห่ นี่นะครับมีสองตัวนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เกมมาตีพี่ มารอลองซุ่มดิ เยือดซุ่ม ติ๊กเนี่ย นี่นะครับอากาศร้อนนะครับผม เห็นไหมครับ เสี่ยงนะครับผม อากาศร้อนผมใส่กระสอบมานะครับผมไม่รู้ว่าตัวนั้นรอดเลยโมมตี้กเตะ <coughs> เอาน้ำมาใส่ให้มันปิ๊บน้ำอยู่นู่น เหนื่อยมากนะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยนะเอาไก่ลงไว้ <coughs> การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมแต่การไม่ทำอะไรเลยนี่แหละ เสี่ยงที่สุด <laughs> ไม่เป็นไรครับ ชุดนี้นี่ ให้อาหารแล้วก็ เตรียมขายได้เลยนะครับผมชุดนี้สวยสวยทุกตัวครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับวัยรุ่นทำมาหากินไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ